นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
บรรยากาศสุดคึกคักที่สำนักสงฆ์พุปะหังวงวนารามอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
ดลบันดาลมาช่วยด้วยเถิดนะ
เมื่อชาวบ้านจำนวนมากพากันมาร่วมพิธี
ครานั้นเมื่อเทพยดาเจ้าได้
เปิดเมืองบาดาลขอโชคลาภ บริเวณหน้าองค์พญาวาสุกรีสีเหลืองทองอาราม มี9 เศียรที่ถือเป็นพญานาคผู้เป็นใหญ่แห่งโลกบาดาล และเป็นคู่บารมีของพระศิวะ ผู้มีอำนาจปกครองนครโภควดี เมืองหลวงของโลกใต้พิภพ พิธีเริ่มขึ้นเวลา 9:59 น.ภายใต้บรรยากาศศักดิ์สิทธิ์เต็มไปด้วยกลิ่นธูปเทียนและเสียงสวดมนต์ โดยมีการตั้งบายศรี9 ชั้น พร้อมอาหารข้าวหวานและผลไม้มงคล
เทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาร่วมงาน จากนั้นจุดประทัดกว่า 5,000 นัดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
ธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ
ได้เลขหางประทัด 29 และ
ส
223 สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่ต่างนำโทรศัพท์มาถ่ายเก็บไว้
อัญชรีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโรกัสสาต
ช่วงบ่ายบรรยากาศเข้มขลังิยิ่งขึ้น เมื่อหญิงสาวชาวกรุงเทพเจ้าของร้านกาแฟ ซึ่งถูกหวยมาแล้วถึง 5 งวดซ้อน รวมเงินรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท เดินทางมารำถวายมือแก้บน ปู่โสมเฝ้าทรัพย์บ่วงนาคบาศด้วยชุดไทยสีเขียว พร้อมของแก้บนทั้งไก่ หมูผลไม้ 9 อย่าง และเหล้าอู่ ระหว่างการรำ3 เพลง หญิงสาวได้ล้วงเลขปิงปองจากโอ่งมังกรได้เลข 278 ก่อนจุดประทัดแก้บนเพิ่มเติมได้เลข 96 และ 985 ท่ามกลางเสียงฮือฮาของผู้ร่วมพิธีที่ต่างจดเลขเก็บไว้เสี่ยงโชคในงวด 1 พฤศจิกายนนี้
อ่า
นางสาวสุชยาบุญธมานพผู้มีโชคต่อเนื่อง เปิดใจว่างวดนี้เป็นงวดที่ 6 ที่มารำถวายมือ และเชื่อว่าปู่ยังคงเมตตาให้โชคอีกเช่นเคย พร้อมนำอาหารและขนมหวานมาเลี้ยงผู้ร่วมงาน เพื่อเป็นการแบ่งบุญและความสุขร่วมกัน
มีเหล้าแล้วก็ไก่ต้มหมู ผลไม้ขนม ข้าวต้มค่ะแล้วก็ข้าวหลามหลายอย่าง
ได้เลขอะไรมาคะกี่งวดแล้วเนี่ย
นี้ ว่างวดที่6ค่ะ ที่แล้วถูกเลข หนึ่งไม่เคยถูกค่ะ จ้า
ปู่เขาให้โชคมาเยอะไหมอ่ะ
อ๋อหนูเล่นเยอะอยู่แล้วส่วนตัว
อืม
ค่ะ ก็เยอะพอที่จะมาหาปู่ได้
แล้วงวดนี้ล่ะ
วันนี้ก็ถวายแล้วก็ล้วงไห
อืม
ได้3 ตัว
เห็นมีประทัดมาจุดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะไปล้วงให้จุดแล้วจุดประทัดค่ะ ก็จะมีเลขประทัดด้วยแล้วก็เลขล้วงไหก็278
อืมคิดว่างวดหน้าเนี่ยเราจะเอาอะไรมาถวายท่านนะถ้าถึงมีโชคอีก
ว่าหน้ามันมีในใจอะค่ะ
นะคุณโยมนะ ผมจะบอกได้เนาะ
ไม่อิ่มเลยกลัว